ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กระตุ้นฟอร์มทีมอโมริมอยากเห็นแข้งแมนยูเดือดใส่กันแบบเกและคีน รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าส่วนตัวแล้วอยากให้ลูกทีมเดือดใส่ระหว่างกันและกันแบบเดียวกับกรณีของอิดิซ่ากานาเกกับไมเคิลคีนด้วยซ้ำเพราะมองว่าเกไม่ควรโดนไล่ออกจากเรื่องนี้นัดดังกล่าวเกไม่พอใจคีนจนถึงขั้นตบหน้าอีกฝ่ายกลางสนามส่งผลให้เขาโดนใบแดงในนาทีที่ สิบสาม จากข้อหาการไม่มีน้ำใจนักกีฬาอย่างไรก็ตามเอเวอร์ตันก็ยังบุกไปชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ได้ถึงโอลด์แทฟฟอร์ดหลังโดนถามถึงจังหวะระหว่างเกกับคีนแล้วนั้นอโมริมก็ตอบว่าการทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องแย่นะการทะเลาะกันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเกลียดกันความรู้สึกจากที่ผมเห็นมันประมาณว่าแกทำให้ทีมเสียบอลจนฉันไม่พอใจเพราะพอแกเสียบอลแล้วนะเราอาจจะเสียประตูก็ได้ ผมไม่เห็นด้วยกับการไล่นักเตะคนนั้นออกประเด็นที่ผมอยากจะสื่อก็คือนักเตะสามารถทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมได้ผมรู้ดีว่ามันเข้าข่ายพฤติกรรมที่รุนแรงกรรมการอธิบายถึงเรื่องนั้นแล้วแต่ผมไม่เห็นด้วยก็เท่านั้นผมหวังด้วยซ้ำว่าลูกทีมของผมจะตวาดใส่กันถ้ามีใครเสียบอลง่ายๆคนที่ทำแบบนั้นไม่สมควรโดนไล่ออกการเดือดใส่กันเพราะเรื่องแบบนั้นถือเป็นเรื่องดีไม่ใช่เรื่องแย่เลย กุนซือชาวโปรตุเกสแสดงความกลัวด้วยว่าทีมจะกลับไปเล่นกันด้วยอารมณ์แย่ๆเหมือนกับซีซั่นก่อนผมกลัวว่าเราจะกลับไปมีความรู้สึกแบบฤดูกาลก่อนนั่นคือสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดหลังจากเห็นผลการแข่งขันของคู่อื่นในช่วงสุดสัปดาห์แล้วนะเราก็ควรจะต้องลงเล่นเกมนี้ในแบบที่มีความฮึกเหิมถึงจะถูก มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณเล่นได้ดีหรือผ่านบอลได้สวยสิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกวันนี้แฟนบอลทั่วทั้งโอลด์แทฟฟอร์ดต่างช่วยกันผลักดันเราอย่างเต็มที่แท้ๆแต่ผมรู้สึกว่าเรากลับไม่มีสภาพพร้อมเท่าที่ควรถึงแม้ช่วงห้าสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนจะชื่นชมพัฒนาการของเราแต่ผมพูดอยู่เสมอว่าเรายังไม่ใกล้เคียงกับระดับที่ควรจะเป็นสำหรับการอยู่กับสโมสรแห่งนี้เลย แกรี่เนวิลตำนานแมนยูไนเต็ดออกโรงจวกลุค ชอหลังเติมเกมรุกน้อยเกินไปในเกมแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง ทั้งที่คู่แข่งเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่นาที สิบสาม ชี้ควรขยับขึ้นหน้าเร็วและมากกว่านี้เพื่อสร้างโอกาสให้ทีม เนวิลเผยว่าผมไม่ได้กำลังจะสื่อว่าการเจอกับคู่แข่งที่เหลือผู้เล่น สิบ คนมันเล่นได้ง่ายหรอกนะแต่คุณจำเป็นต้องขึ้นเกมให้เร็วคุณต้องให้นักเตะขึ้นไปอยู่แดนหน้าเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้พวกเขาไปอยู่ในพื้นที่เกมบุกเยอะๆกรณีของชอถึงแม้เขาจะขยับขึ้นไปเล่นเกมรุกมากขึ้นนิดหน่อยแต่เขากลับเดินขึ้นหน้าแบบเอื่อยเฉอยคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้คุณควรจะวิ่งขึ้นหน้าทุกครั้งที่ทีมได้ครองบอลผมไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นเงื่อนไขแบบไหน กรณีของโยโรผมเห็นใจเขานิดหน่อยเพราะเขาไม่ใช่คนที่เล่นกับบอลได้ดีนักแต่ว่าชอไม่ควรจะแช่อยู่ตรงเซนเตอร์แบ็กมันเป็นการกระทำที่เสียเวลาไปแบบเปล่าประโยชน์ที่จริงผมขอถามเลยนะว่าเขาทำอะไรได้กับการยืนแช่อยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่ว่าเขารับหน้าที่สั่งการคนอื่นสักหน่อย มัทไทเดลิกปรากหลังแมนเต็ดเน้นย้ำว่าบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษการเปิดช่องความอ่อนแอแม้สักเสี้ยววินาทีก็เล่นเอาน้ำตาตกแบบพวกเขาเกมแพ้เอเวอร์ตันศูนย์ต่อหนึ่งวันนี้ก็ต้องจำเป็นบทเรียน ยูไนเต็ดพ่ายคาโอลด์แทฟฟอร์ดทั้งที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นมากกว่าถึงเจ็ดสิบเจ็ดนาทีทั้งปล่อยโอกาสยิงตรงกรอบหนเดียวของคู่แข่งเป็นหมัดน็อกแน่นอนเดอ ลิกต์เจ็บใจที่ทีมต้องหยุดผลงานไร้พ่ายต่อเนื่องห้าเกมก็จะหอบความผิดพลาดไปเป็นการบ้านพัฒนาภาพรวมของทีม ภาพรวมเป็นอย่างไรคิดว่าคำตอบชัดเจนเราทำได้ไม่ดีคิดว่าเป็นคืนที่แย่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการเล่นเมื่อเจอทีมเหลือผู้เล่นสิบคนการเปิดปากผ่าน เอ็ม ยู ที วี เราทั้งไม่สมควรเสียประตูเราไม่สร้างสรรค์โอกาสมากพอเป็นฟอร์มที่แย่พรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่เปิดโอกาสให้คุณแสดงความอ่อนแอโอกาสหนเดียวสามารถเป็นประตูได้ดังนั้นหากคู่แข่งแปลงโอกาสเพียงครั้งเดียวเป็นประตูแต่คุณทำอะไรไม่ได้เลยนั่นย่อมสร้างความแตกต่างอย่างที่เห็นวันนี้ โอกาสลุ้นสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ครั้งตรงกรอบ หก คือของยูไนเต็ดวันนี้แต่ในด่านจอร์แดนพิกฟอร์ดก็เซฟอุตลุดจนคลีนชีตซึ่งแข้งดัตเลือกมองว่าทีมใช้โอกาสเปลืองมากกว่า อโมริมบอกกุนย่าพักแข้งเพื่อปลอดภัยไว้ก่อนรูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเต็ดแจ้งความคืบหน้าอาการของกองหน้ามาตุสกุนย่าว่าไม่หนักหนาแค่อยากถนอมร่างไว้รอโปรแกรมแน่นปลายปีกุนย่าถูกระบุว่าเจ็บระหว่างฝึกซ้อมส่งผลให้ไร้ชื่อเกมพ่ายเอเวอร์ตันศูนย์ต่อหนึ่งวันนี้ต้องใช้โจชัวเซิร์กซีเล่นแทนซึ่งกุนซือใหญ่มองสตาร์บราซิเลียนไม่ได้เจ็บหนักมันคืออาการเจ็บจากการฝึกซ้อมการเปิดปากผ่าน เอ็ม ยู ที วี ผมไม่ทราบว่าต้องอาศัยเวลานานแค่ไหนที่ต้องหายหน้าหายตาคิดว่าคงไม่หนักหนาแต่เราจะเอาผู้เล่นไปเสี่ยงไม่ได้เราแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีผู้เล่นอีกเพียบที่สามารถรับมือการเรียกร้องผลงานระหว่างเกม เท่ากับเวลานี้ยูไนเต็ดสังเวยกองหน้าไปแล้วสองรายเคสก่อนกุนย่าคือเบนจามินเชสโกเจ็บเข่าพักถึงกลางเดือนหน้า ผมคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นอโมริมเปิดใจครบหนึ่งปีคุมผีรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมหลังผ่านไป สิบสอง เดือนบนเก้าอี้กุนซือที่โอลด์แทฟฟอร์ด เฮดโค้ชชาวโปรตุเกสตกเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งจากการให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาและบางครั้งก็วิจารณ์ทีมอย่างดุเดือดแต่ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับกับสกายสปอร์ตว่าเขาได้ปรับตัวและเปลี่ยนวิธีการจัดการหลายอย่างในปีที่ผ่านมา มันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่ในความเชื่อของผมแต่เป็นวิธีที่ผมทำงานผมคิดว่าตอนนี้ผมเข้าใจมากขึ้นและควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นอาโมริมกล่าว นี่คือสิ่งสำคัญมากเมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรแห่งนี้เพราะมันไม่ใช่แค่การโค้ชชิ่งนักเตะแต่ยังรวมถึงทุกอย่างรอบตัวด้วยบางครั้งผมต้องเป็นคนคอยประคับประคองอารมณ์ทั้งในช่วงเวลาตกต่ำและช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเพื่อถ่ายทอดข้อความที่ถูกต้องให้ทุกคนเข้าใจดังนั้นในด้านนี้ผมเป็นผู้จัดการทีมที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน นอกจากนี้อโมริมยังเผยว่าตนปรับแท็กติกและแนวทางการทำทีมหลายอย่างแม้หลายคนมองว่าทีมยังเล่นคล้ายเดิม ผู้คนพูดว่าผมเล่นในรูปแบบเดิมแต่จริงๆแล้วผมเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะผมรู้ว่านี่คือลีกที่แตกต่างและผมต้องปรับตัว ทุเรศสิ้นดีแมนยูคาบ้านแพ้เอเวอร์ตันสิบคนกลับสู่วังวนเดิมๆขอขอบคุณบทความจากบอบูท็อฟฟี่สีน้ำเงินคือทีมที่แมนยูไนเต็ดเคี้ยวได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ล่าสุดดันคาบ้านซะอย่างนั้นทั้งทั้งที่เอเวอร์ตันเหลือสิบคนตั้งแต่ต้นเกม ต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก หนึ่ง ผู้มาเยือนเริ่มต้นได้ดีกว่านะครับคือเปิดฉากมาก็บดใส่เจ้าถิ่นเลย แต่อยู่ดีๆต้องมาเหลือผู้เล่นแค่สิบคนเมื่ออิเดซ่าเกตบะแตกไปตบหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างไมเคิลคีนจากจังหวะที่มีปากเสียงทะเลาะกันเองนี่เป็นโอกาสดีที่ปีศาจแดงจะไล่ขยี้เอเวอร์ตันให้สิ้นซากคาตีนโดยหากชนะด้วยระยะห่างสามประตูพวกเขาจะเขย่งก้าวกระโดดขึ้นอันดับสี่เลยทีเดียวอ้าวโว้ย สอง ที่ไหนได้กลับกลายเป็นทีมลูกอมที่ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่พลางเก็บบอลจังหวะสองได้มากกว่าซะงั้นแมนยูไนเต็ดที่ตัวผู้เล่นเยอะกว่าจ่ายบอลกันขาดขาดเกินเกินแถมเล่นกันแบบเอื่อยๆเฉยๆแล้วบุกไม่ขึ้นเกมตื้อๆตันๆกองหน้าอย่างโจชัวเซิร์กซีเก็บบอลไม่ได้มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างไบรอันเอ็มเบโมกับอามัดรวมถึงตรงกลางอย่างบรูโน่กับกาเซมิโร่ก็ต่อกันไม่ติดวิงแบ็กสองข้างก็ช่างเปล่าประโยชน์สิ้นดี สาม บทจะเสียประตูก็เสียง่ายๆเหมือนเดิมแก้ไม่หายจังหวะนั้นบรูโน่ไม่ยอมเบรกตั้งแต่แรกและปล่อยให้เคียร์แนน ดิวส์เบอรี่-ฮอลล์เข้าไปในพื้นที่อันตรายเลนี่ โยโร่ก็สกัดไม่ขาดสุดท้ายมัทไทเดลิกก็มัวแต่จดจดจ้องจ้องไม่ยอมพุ่งเข้าประชิด ฤดูกาลนี้ถ้าแมนเต็ดถูกคู่แข่งขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์พวกเขาแพ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ ครึ่งแรกเป็นเกมที่เจ้าบ้านเล่นได้บัดซบตบชักอย่างแรงพอครึ่งหลังรูเบน อโมริมจึงส่งเมสันเมาส์ลงมาเสริมเกมรุกพลางขยับอามัดออกไปเป็นวิงแบ็กขวาแทนที่นูแซมมาซาอุยแมนยูไนเต็ดพยายามเร่งเครื่องเต็มกำลังแต่ทีมเยือนถอยไปตั้งรับพลางปิดพื้นที่ทั้งหน้าและในกรอบเขตโทษแน่นหนาพอเล่นช้าเอเวอร์ตันจะถอยลงไปกองกันเต็มพื้นที่พอเล่นเร็วก็มักจะผิดพลาดขาดความแม่นยำเปิดจากริมเส้นก็ไม่เข้าเป้าเจาะตรงกลางก็ติดแถมในทวารทีมลูกอมแดกกาวตราช้างมาอีกต่างหากเรื่องมันจึงเอวังด้วยประการฉะนี้ ห้า เรียนตามตรงว่าโคตรทุเรศเลยนะครับคู่แข่งเขาอุตส่าห์ต่อให้ด้วยการเล่นแค่สิบตัวตั้งแต่นาทีที่สิบสามแต่พวกผู้เล่นพันอสูรกลับเอาความได้เปรียบของตัวเองไปยัดลงโถส้วมแบบไม่สะทกสะท้านอุตส่าห์ไม่แพ้มาห้าเกมติดต่อกันตอนนี้กลับกลายเป็นไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันโดยเก็บได้แค่สองแต้มซะอย่างนั้นสุดท้ายแมนยูไนเต็ดก็กลับเข้าสู่วังวนเดิมๆของตัวเองอีกครั้งหลังจากเคาะหมาให้กะลาดีใจมาสองเดือนเต็มๆเยอะแดด fucking dead มอยส์ไม่ติดใจใบแดงเกชอบด้วยซ้ำเห็นลูกทีมฮึดสู้มอยส์ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับสกายสปอร์ตว่าแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทีมเสียเปรียบแต่เขามองว่าเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นที่ต้องมีในเกมระดับสูงถ้าเหตุการณ์มันไม่เกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าไม่มีใครในสนามจะแปลกใจเลยผู้ตัดสินน่าจะใช้เวลาคิดกับมันนานกว่านี้มอยส์กล่าว ผมได้ยินมาว่าตามกติกาถ้าคุณไปตบเพื่อนร่วมทีมตัวเองคุณอาจจะมีปัญหาได้แต่ในอีกมุมหนึ่งผมชอบให้ลูกทีมแสดงความฮึดสู้ใส่กันถ้าใครทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าคุณต้องการความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นเพื่อคว้าผลการแข่งขันคุณก็ต้องการให้มีคนลุกขึ้นมาจัดการมันเหมือนกัน ผมผิดหวังที่เราโดนใบแดงแต่เราทุกคนเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนเราก็เคยโมโหเพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน เขาขอโทษเรื่องใบแดงแล้วและเขายกย่องพร้อมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำรวมถึงขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ